สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับไอตัว Line นะครับ Line Profile นะครับ ล่าสุด 2021 นะครับ มันมีอัปเดตขึ้นมามากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมสอนไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ การเอาลิงก์นะครับของ Facebook YouTube IG มาแปะนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะกันครับว่าตัวอื่นมีอะไรบ้างนะครับ อย่างพอกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีหน้าโปรไฟล์หน้าหลักแบบนี้นะครับ แล้วก็มีด้านบน บนซ้ายยกเลิกนะครับ บนขวาบันทึกนะครับ ตรงกลางก็คือลบทั้งหมดนะครับเราไล่ลงมาข้างล่างครับ รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ รูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็แก้ไขรูปหน้าปกนะครับลองกดเข้าไปดูที่เป็นรูปกล้อง แล้วก็เขียนว่าแก้ไขรูปหน้าปกนะครับมองตามผมนะ กดเข้าไปครับ มี 2 แบบนะครับ ก็คือเลือกนะครับ เลือกรูปที่จะมาทำเป็น background ด้านหลังนั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะครับ กับ2นะครับ เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายรูปเรานะครับ เพื่อจะมาเป็น background ด้านหลังแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเจาะก็น่าจะรู้นะเดี๋ยวลองสักอันก็ได้ ยังเลือกรูปมาสักหนึ่งรูปนะครับสมมุติเลือกรูปนี้นะครับ กดต่อไปปุ๊บ มันมีให้ตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับ เห็นไหม บนขวานะครับ ก็สามารถเขียนได้ปรับสีปรับฟิลเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมขออนุญาตเสร็จสิ้นไปเลยครับปุ๊บ รอแป๊บมันก็จะประมวลผลนะครับมาแล้วนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนภาพพื้นหลัง basic ง่ายๆนะครับ ขอยกเลิกไปก่อนแล้วกัน นะครับกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูคำสั่งด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับที่เขียนว่าแต่งโปรไฟล์นะครับ ซ้ายนะครับ กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ มันก็จะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมาครับ มี 6 ตัวนะครับ เริ่มอันที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกปุ๊บ ก็คือ พื้นด้านหลังนะครับ เป็นพื้นด้านหลัง อันที่ผมลองกดให้ดูสักหนึ่งอันนะครับ อย่างอันนี้แล้วกันครับที่เป็น ดอกไม้แล้วก็แมวปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบ ภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ครับ สวยเลยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะ เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ ผ่านไปตัวแรกนะครับ เป็นพื้นหลังแบบเคลื่อนไหวนะครับ อันที่2ที่เป็นไอคอนยิ้มนะครับ กดเข้าไปซิปุ๊บ ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์เราก็เลือกลายของเราได้ด้วยนะครับอย่างเงี้ย เลือกได้ด้วยมาแปะนะครับ ขยับปรับนู่นนี่นั่นได้ เอามาตกแต่งนะครับ เนี่ยเล่นได้หมดลายที่เรามีในเครื่องนะครับ สติกเกอร์ที่เรามีในเครื่องนะครับ หรือว่าไอคอน ได้หมดนะครับผ่านไปอันที่2นะครับ อันที่3ครับ ที่เป็นโซเชียลที่ผมเคยสอนไว้นะครับ ก็คือเอาโซเชียลมาไว้ด้านหน้านะครับ อันนี้สอนไปแล้วครับเนี่ย แปะเข้าไปแล้วก็เลือกลิงก์นะครับ แปะลิงก์มันก็จะแชร์ให้เรานะครับ มันก็จะอยู่หน้าจอเวลาเพื่อนๆเข้ามาดูโปรไฟล์แล้วก็เอ้ย กดมีช่องให้ติดตาม มีอะไรให้ติดตามก็กดเข้าไปได้ประมาณนี้ครับ มันก็จะมีตัวนับวันด้วยนะครับ ตัวนับวันก็จะมีแบบเนี้ย ลองสักอันปุ๊บเนี่ยตัวนับวันของเขานะครับ แล้วก็จะมีกรอบรูปครับกรอบรูป แปะกรอบรูปได้ครับปุ๊บปุ๊บ ก็ลองเล่นดูครับเพื่อนๆอันนี้ไม่น่ายากนะครับก็เลือกใช้เอา ต่อมาอันที่4ครับก็จะเป็นตัว T นะครับ T นี่ก็ตัวหนังสือแน่นอนนะครับ เป็นสำเร็จรูปครับ มีกรอบมีอะไรให้เราเนี่ยแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ครับแก้ไขได้ ลองพิมพ์สิ สวัสดี ได้ครับได้แก้ไขได้นะครับแต่ว่า ไม่สามารถเลือกฟอนต์ได้หรือเปล่า มีแค่เลือกสีครับ ประมาณนั้นครับ ปิดไปนะครับลองเลือกดูครับเลือกดู นะครับปิดได้ทิ้งไปโอเคผ่านนะครับต่อมาที่เป็นรูปคนนะครับเป็นหน้าคนมันก็เป็น รูปนะครับรูปมันเป็นอวตารครับอวตารที่เราทำไว้ครับ เคยสอนไปแล้วแหละนะครับเป็นการ์ตูน ที่เขามีสำเร็จรูปให้เราก็มีเนี่ยลองเลือกสักอัน รอแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย เห็นอันนี้เป็นอวตารของผมนะครับ เนี่ยมีรูปเป็นกลุ่มนะครับจัดเรียงแบบเดียวเป็นกลุ่ม สัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้แมวหมาก็น่ารัก โอ้เลี้ยงหมาด้วยโอ้โห เจ๋งครับผ่านไปครับ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ เป็นเหมือนการปรับแต่งนะครับเหมือนเป็นพู่กันนะครับวาด ได้ไหมเดี๋ยวนะ ปึ๊บ กด ปึ๊บอ๋อนี่ไงนี่ไงเป็นแสงฟิวฟิว โอ้โหเท่ไปเลยครับ เท่มากเท่มากยกเลิกไป ยกเลิกไปกลับมาใหม่กลับมาใหม่ ลองเล่นดูแล้วกันครับเพื่อนๆมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ จะเขียนอะไรก็เขียนไปเลยครับ <laughs> ยกเลิก ปึ๊บ ยกเลิกไปหมดแล้วครับต่อมาครับอันที่2นะครับอวตารนะครับ ก็ที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็แค่กดเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปเรานะครับเนี่ย ถ่ายรูปเรา คร่าวๆก็คือกดบวกครับเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปเราเข้าไป แค่นั้นเองครับถ่ายเสร็จมันก็จะประมวลผลเป็นหน้าเรานะครับเคยรีวิวไว้แล้วครับใช้ไม่ยากครับเพื่อนๆลองเล่นดูแล้วก็เราก็จะมาสามารถปรับหน้าปรับตาปรับแต่งเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ได้นะครับพอแต่งเสร็จมันก็จะเป็นอยู่ในสติกเกอร์ที่ทำเมื่อกี้ครับเป็นอวตารของเรานะครับ ผ่านไปครับแล้วก็อันที่3ครับ คีย์พวกนี้เหมือนจะเป็นพวกเก็บไฟล์นะครับเก็บไฟล์เก็บรูปเก็บอะไรพวกนี้ครับซึ่งอันเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับก็เลยไม่สามารถที่อธิบายแบบละเอียดได้นะครับแต่คร่าวๆคือมันเก็บไฟล์นั่นแหละครับ ส่วน อันที่4ครับเขียนว่า story ครับก็คือการอัพ story นั่นแหละครับเนี่ยครับ เดี๋ยวขอเป็นกล้องหน้าดีกว่า เนี่ยครับ อัพ story แล้วก็เลือกนะครับ เลือกพวกเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ถ่ายแล้วก็กดถ่าย story เหมือนปกตินะครับ เหมือน IG แหละครับ โอเคครับ แล้วก็ยังมีวิดีโอได้ด้วยนะครับ เนี่ยด้านล่างเห็นไหมครับ มีเลือกเป็นวิดีโอเป็นอวตารนะครับ เนี่ยเป็นข้อความไอหมวดพวกนี้คือ story หมดเลยครับ สามารถที่จะเลือกใช้ได้ว่าจะโพสต์ story แบบไหนครับ แบบข้อความแบบอวตารไหมเนี่ยอย่างเงี้ย แบบรูปนะครับ แบบวิดีโอแล้วแต่นะครับผ่านไปนะ ไม่งงเนาะอันนี้ง่ายมากๆนะครับ ออกก่อนปุ๊บ แล้วก็ หมดแล้วครับ แล้วก็โพสต์นะครับ โพสต์อันล่างซ้ายก็คือโพสต์ที่เราโพสต์ไว้นั่นแหละครับ มีโพสต์รูปแล้วก็วิดีโอก็มีครับนี่มันก็จะเรียงไว้ให้เราเป็น story นะครับ จัดเรียงนั่นแหละ มันจัดเรียงให้เรียบร้อย แล้วก็รูปกับวิดีโอนะครับ ขวาล่างนะครับ ก็จะเป็นเลือกจากในอัลบั้มในเครื่องโทรศัพท์เรานั่นแหละครับ ประมาณนี้ครับ หมดแล้วครับ ง่ายๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ด้านบนมันก็จะมี QR code ด้วยเพื่อนๆ บนขวา QR code นะครับ เพื่อนที่จะเพิ่มคุณเป็นเพื่อนได้ด้วยการเราเอา QR code ของเราให้เพื่อนสแกนครับ แล้วก็จะมีตั้งค่าครับ ตั้งค่าก็จะมีการตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ อัปเดต Line Story 2021 นะครับ มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยครับ